ประกาศนี้
ปัจจัยวันพระแปดร้อยหกสิบบาท
สาธุ
เว้าอันสิยินจำบ่เนาะหรือสิใส่ไมค์ ใส่ไมค์อยู่บ่ ใส่ไมค์โลดเนาะ อ้าย เอาใส่ ใส่ใส่ ใส่ไมค์มันจังดัง <laughs> ถ้าอยากดังก็เปิดแห้งๆ แจ้งข่าว ถ้าสิรวมทั้งเบิดแล้วในการที่เฮารับ ให้ แต่ละคน มารวมในการจัดพิมพ์หนังสือ ตลอดทั้งการชำระค่าที่ดินวัด สิ ว่านนี้ก็ได้เอาไปชำระ ค่าดินวัดแล้วหนึ่งแสน
สาธุ
ชำระแล้วเมื่อวานหนึ่งแสน ส่วนที่เหลือในการจัดทำหนังสือ เฮาก็ เอาไปมัดจำแล้วเท่าใดฮึ สี่หมื่นเนาะ เออถ้าสิรวมยอดทั้งเบิดในการรับบริจาคครั้งนี้คืออยู่ในสองแสน
สาธุ
หนึ่งแสนเอาไปชำระค่าที่ดินสงฆ์ เหลืออีกหนึ่งแสนนี่เอาไว้ จ่ายค่าหนังสือและมีการก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก่อสร้างเนี่ยก็คือสร้างกุฏิสำหรับผู้ที่เข้ามาปฏิบัติธรรม จากทุกสารทิศ แจ้งให้ทราบส่วนแยกย่อยก็มีอยู่โดยเป็นเงินสดที่เฮาได้ ที่เฮาได้ที่มีการบริจาคมาเรื่อยๆในในนี้แหละเฮาก็เก็บไว้เพื่อที่ซื้ออุปกรณ์การก่อสร้าง และแจ้งข่าวให้ทุกคนรู้จักนำ แต่สรุปรวมเลยก็คือ สองแสน กับปลายมันก็มีอยู่หังบ่นับ <laughs> ปลายมันก็มี สองแสน กว่าซะ หังบ่แม่นจำนวนที่นั่นเพราะว่าเฮาก็ เอาออกไปเพื่อที่ซื้ออุปกรณ์ต่างๆอิฐหินปูนทรายตลอด นี่คือเฉพาะที่เฮาว่าเฮารับเพื่อจัดพิมพ์หนังสือและชำระค่าธรณีสงฆ์ ชำระค่าหนี้ที่เฮาติดในธนาคาร บอกย้ำทีนึงว่าเมื่อวานนี้ก็เอาไปชำระแล้ว หนึ่งแสน ยอดคงเหลือ สามแสน จากกี่มันสี่เหลือสาม คาดว่าแสนเบิดปีนี้ นะ เฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาก็สิอยู่เฮ็ดหยังแม่นบ่ซั่น <laughs> เอาก็เฮ็ดเลย <laughs> ตกใจใส่ยาลมให้แล้วบ่ <laughs> อย่าเพิ่งให้ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับพวกเจ้าเด้ล่ะเนาะบ่ได้ขึ้นอยู่กับข่อยเด้ เออ
อ่ามาแล้วที่ฉันก็จะไปนะ
<laughs> จะพึ่งมาแล้วซั่น โอ้ยพี่มันอยู่ในพี่จักบ่ มันอยู่ในนี่เงินหั่น
อย่าฟังมันเลย
<laughs> อยู่ในลมเข้ารู้ลมออกรู้พี่เงินมันอยู่พี่ <laughs> ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่งมาเอาเองดอกแนวจังสัตว์ ตอบคำถามสำหรับคนที่ นำวิธีการที่เฮาแนะนำสิบเจ็ดห้าสามหนึ่งที่ไปปฏิบัติที่เขาเห็นผล มีการสามารถเข้าสู่สมาธิถึงขั้นอุปจารสมาธิได้แต่ว่าบ่อาจสามารถที่สิผ่านเข้าสู่อัปปนาสมาธิอันเป็นความสงบสูงสุดหรือฌานสี่ได้ เป็นหยัง <coughs> ใจเย็นๆภาษาหากะเฮ็ดหนึ่งนะบอกว่าใจเย็นๆถือว่าเก่งแล้ว เออเฮ็ดตามแค่อาทิตย์เดียวได้ถึงขนาดนั้นนะถือว่าเก่งแล้วในความรู้สึกที่เพิ่นอธิบายบรรยายมาในสภาวะที่เพิ่นเป็นเอง คนที่เข้าไปในหัน เพิ่นว่าเพิ่นเข้าไป ตอนสิออกมานี่มีอาการตัวแข็งแข็งทื่อแข็งขาแข็ง <coughs> นั่นแค่มันเป็นสภาวะ หรืออาการในขณะที่ปฏิบัติแค่นั้นเอง ฉะนั้น การปฏิบัติทุกครั้งการนั่งภาวนาทุกครั้งสภาวะต่างๆในการเกิด ของอาการปิติมั่งของอาการทางร่างกายมั่งแล้วแต่สิเป็นไปนั่นเป็นของบ่แน่นอน เป็นของที่บ่แน่นอนบ่สม บ่ต้องไปคิดหาคำตอบของมันดอกเพราะว่ามันมันบ่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่แล้วในอาการการปฏิบัติอาการหรือสภาวะความรู้สึกของร่างกาย ที่นี่เฮาพยายามจับจิตความรู้สึกของใจของเฮาให้ดี คือว่าให้ถิ่มคำถาม สำหรับตัวเองที่ว่าอันนี้คืออาการหยังมันเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น ปฏิบัติไปเรื่อยๆซะก่อนแล้วเฮาสิคลี่คลายออก จากความสงสัยตัวนั้นเองถ้าเฮายังเก็บความสงสัยตัวนั้นค้างไว้เพื่อที่จะให้รู้คำตอบ มันก็สิ เป็นความคิดเห็นอันนึงที่ค้างบ่อาจสามารถข้ามได้ฉะนั้นให้ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปแล้วอาการนี้สิแก้ได้จังใดความเพิ่นอยากถาม บ่มีการแก้แต่ให้ปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิ คำตอบต่างๆสิเกิดขึ้นจากอาการปฏิบัติของเจ้าของเอง และอาการเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนั้นจะค่อยๆคลายหายไปเอง อย่านำความสงสัยนั้นมาค้างไว้ เพื่อจะถามเอาคำตอบ ถ้าได้คำตอบแล้วมันสิเป็นอุปทานอย่างหนึ่งคือกัน ฉะนั้นอยากให้รู้คำตอบด้วยการปฏิบัติของตัวเองให้รู้คำตอบด้วยความรู้สึกของตัวเองและคำตอบอีกอันนึงเป็นทางใจนั่นก็คือว่าไม่เที่ยง นั่นแหละคือคำตอบนี่คือคำไม่เที่ยงไม่เที่ยงในอาการ สภาวะการปฏิบัติไม่เที่ยงในปิติที่เกิดขึ้นปิติที่เกิดขึ้นแต่ละอันแต่ละอย่างแต่ละมือแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนี่คือความไม่เที่ยงอันนึงเอิ้นว่าอนิจจังแล้วอย่าไปยึดเข้ามาให้มันเป็นทุกขังนะเพราะทุกอย่างไม่เที่ยงกับอนัตตาคู่กัน ให้ว่างคลายความคิดออกเสีย และอาการที่ว่าแข็งทื่ออันนั้นก็คือกันเดี๋ยวมันจะคลายออกเอง อ่าบ่ต้องไป ยึดติด ในอาการนั้นมาเพื่อสิเฮ็ดให้เจ้าของสงสัยถ้าข้ามความสงสัยตัวนี้บ่ได้เออมันก็สิค้างคาอยู่จั่งซั้นฉะนั้นเออปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วจะคลายหาย จากความสงสัยนั่นเองแล้วเราสิได้คำตอบที่ดีที่สุดในตัวเอง สิได้คำตอบที่ดีที่สุดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยที่ว่าเดี๋ยว จะค่อยๆทุเลาเบาบาง อาการตัวแข็งทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็ค่อยๆทุเลาเบาบางและหายไปแล้วก็สิเป็นปกติ ส่วนว่าเฮ็ดจั่งใดสิเข้าสู่อัปปนาสมาธิสูงสุดได้ ปล่อยวางทุกอย่างในนิมิตที่เห็น คืออย่าจับนิมิตเข้ามาพิจารณาว่านั่นคือหยังนี่คือหยังอันนั้นเป็นแบบใดแบบใดอย่าสนใจในสิ่งที่เห็น คำว่าเห็นเห็นทางในเด้เออนั่นเป็นอำนาจของสมาธิจิตที่มันปรุงของมันเองต่างหาก นี่เป็นอำนาจจิตที่ปรุงไปเองเด้อ เออฉะนั้นแค่รู้ แค่รู้รู้รูปภาพนั่นแหละถ้าว่าเห็นภาพถ้าว่าเห็นได้ยินเสียงในในภายในก็ให้แค่รู้อย่าไปตามมัน อยู่เฉยๆรู้ไปเห็นไป เออ เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเวลามันมันเข้าถึงความสงบอันสูงสุดแล้วมันสิเผลอไปเอง เออ อย่าไปตั้งใจเข้าบ่มีทางแต่ตั้งใจเข้า คำว่าตั้งใจเข้าก็คือว่ามันต้องเป็นจังซี่มันต้องดับแบบนี้มันต้องเป็นแบบที่ได้ยินได้ฟังมา เออ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเวลามันเป็นมันจะเผลอไปเอง เออคนบ่ทันชำนาญก็เลยเอิ้นว่าเผลอไปเอง ถ้าคนชำนาญแล้วเออเขาเจ้าเข้าหม้องใดก็ได้บ่ว่าสิเป็นฌานหนึ่ง สอง สาม สี่หรืออรูปฌานหนึ่ง สอง สาม สี่ อันนั้นพูดถึงผู้เพิ่นชำนาญแล้วแต่ว่าเฮา ยังบ่ทันชำนาญ จะไปเอาความสงสัยตัวนั้นมาเป็นเครื่องขวางตัวเอง บอกว่าปฏิบัติไปเรื่อยๆแล้วเฮาสิคลายความสงสัยด้วยการปฏิบัติของเฮาเองดอกบ่อยากตอบให้ก่อน ถ้าตอบให้แล้วมันสิเอาอีกความสงสัยหนึ่งมามันสิต่อไปเรื่อยๆว่าง่ายว่ามันสิต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นให้ปฏิบัติไปเลยหนึ่งอาการที่แข็งทื่อจะหายไปเองสองความรู้สึกต่างๆที่เกิดสภาวะในอาการปิติเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนเกิดขึ้นได้ทุกอาการอาการปิติอย่างหน่อยหานะอย่างหน่อยหาอย่างมื้อนี้เป็นแบบนี้มื้อนี้เกิดอาการขนลุกขนพองสยองเกล้ามื้อนี้เกิดอาการโยกมื้อนี้เกิดอาการตัวทื่อตัวแข็งอ่ามื้อนี้เกิดอาการเนี่ยมันสิเกิดอาการไปเลยเห็นแสงสว่างมั่งมื้อนี้เกิดอาการอ่ารู้สึกว่าในระหว่างจะกลางในระหว่างหน้าผากเป็นหมุนหมุนมั่งเป็นมีแสงนวลๆมั่งเป็นมีอิหยังมั่งก็สร้างอันนั้นคือปล่อยไปแค่รู้ให้เข้าใจคำว่าแค่รู้อย่าไปถามซื่อมันอันนี้คือหยังหยุดมันสิหยุดกึกเลยแต่ว่าอันนี้คือหยังนอคือเป็นสี่นอเนี่ยตัวนี้มันถอนเราเด้มันจะคลายออกมาฉะนั้นปล่อยแค่รู้แค่รู้แค่รู้ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวทุกอย่างนั่นน่ะมันสิคลายเองคลายอย่างใดสักวันหนึ่งก็รู้คลายแบบใดอย่าไปติดเอาสิ่งที่รู้เข้ามานะติดเอาสิ่งที่รู้เข้ามายึดเนี่ยยึดผู้รู้ยึดสิ่งที่เห็นแล้วก็อยากรู้ซื่อของมันซื่อมันก็บอกแล้วว่าเป็นอาการปิติและอาการปิติทุกอย่างไม่เที่ยงคือเกิดไปหลายๆอย่างนั่นเองฉะนั้นบ่ต้องไปยึดเอาจุดใดจุดหนึ่งมาเป็นอุปาทานยึดมั่นถือมั่นให้เป็นดังที่เราเคยคิดที่เราเคยเป็นมันสิเป็นจังซั่นฉะนั้นทุกมื้อแต่ละมื้อแต่ละมื้อขนาดมื้อเดียวกันนั่งสามเวลาก็ยังเป็นคนละคนละอย่างคนละอย่างเด้บ่ได้เป็นอย่างเดียวกันเด้แล้วจังว่าอย่ายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่รู้ในสิ่งที่เห็นอ่าคือว่าจางคลายไปแล้วสำหรับคำถามของคนผู้นี้นะเฮ็ดไปเรื่อยๆส่วนอาการเจ็บป่วยนั่นน่ะเออเดี๋ยวมันจะค่อยๆจางคลายหายไปเองหายไปหน้าทำไปเรื่อยๆเถอะที่สำคัญก็คือว่าในขณะที่เฮาบ่นั่งก็ตามคือเฮาบ่นั่งสมาธิเฮาบ่นอนสมาธินะเฮาบ่ได้ในการกินข้าวล้างถ้วยล้างชามจานอาหารทำความสะอาดบ้านหรือทำงานอะไรที่มันเบาขอให้จับจุดอุณาโลมให้ได้ให้อาการปิติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากให้ให้มันได้ให้มันได้ความรู้สึกที่มันนิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากถ้าผู้คนที่ซ่านซ่าไปแล้วมันก็สิจางจางออกจากจุดระหว่างกลางหน้าผากคือเกิดอาการนิ่มๆระหว่างหนังหัวข้างบนเออบอกว่าหนังหัวข้างบนทั่วหัวทั่วกระงอนนั่นแหละ ถ้าเฮาส่งไปเรื่อยๆมันสิมันจะค่อยๆซึมลงมา ซึมลงมาในระหว่าง กลางสมองหรืออยู่ในระหว่างเต็มหัวเต็มหัวนี่คือเต็มในสมองพร้อม ลักษณะนี้ให้ทำไปแค่นี้ซะก่อนนี่บอกอาการว่า หลังจากเฮาจับจุดอุณาโลมได้แล้ว แล้วมันสิซ่านขึ้นข้างบนข้างบนขึ้นหนังหัว หนังหัวข้างนอกนะ นั่นแหละ <coughs> ต่อมาเฮาส่งไปเรื่อยๆในอาการที่ว่ามันเป็นซ่าซ่าซ่านิ่มๆนวลๆอยู่ระหว่างหัวได้แล้วมันสิไหลลงมาเอง โดยบ่ต้องบังคับมันสิเป็นไปตามของมันเองดอกอันนี้ให้มันเป็นเองมันสิซึมลงมาระหว่างกลางสมองเอง อาการตัวนี้สิ อาการอาการความนิ่มๆนวลๆในกลางสมองนั่นแหละโรคภัยไข้เจ็บหรืออย่างต่างๆค่อยๆหายค่อยๆจางคลายออกไปเอง คำว่าสมาธิรักษาโรคเป็นชื่อ เป็นชื่อของมันคือคือเฮาเอาผลพลอยได้ จากอาการปิติผลพลอยได้จากการปฏิบัติธรรมตัวนี้มาใส่ในประโยชน์ซื่อๆบอกว่าเออมันมีประโยชน์แบบใด ก็คือประโยชน์ของมันนะคือมันจะรักษากันเองโดยที่เฮาบ่ต้องไปรักษา คำเว้านี่บอกว่าเป็นสมาธิรักษาโรคก็จริง ถ้าเฮาบอกว่าเอาไปรักษาปุ๊บมันสิเป็นกิเลสมันสิเป็นตัณหามันสิเป็นความอยากมาขวางไม่อาจสามารถทำให้จิตสงบเข้าถึงจุดนี้ได้นะ ฉะนั้นจึงว่าบอกอย่ายึดอิหยังว่าเอารักษาเข่าบ่ดึงมาดึงมาเอารักษาหม่องท้องที่มันปวดบ่เนี่ยตัณหาตัวนั้นความอยากตัวนั้นดึงมาเด้ บัดเลิกเกิดเป็นตัณหามันเลยบ่มามันเลยบ่ไปตามที่เจ้าของตั้งไว้เออเพราะว่าหยังมันยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นแล้วว่าจะต้องเอาให้มันมาตรงนี้จนให้ได้นั่นเป็นตัณหาขวางฉะนั้นนะ เฮ็ดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะคอยซึมซาบลงไปเองมันรักษากันเอง มันรักษากันเอง ที่เคยอธิบายไว้ว่าเจ็บเข่าบ่เจ็บขาบ่ปวดท้องบ่ เออ เราดึงลงมานั่นพูดถึงว่า มันจะเป็นไปเองหรอกแต่ว่าอาศัยการฝึกทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินแล้วเฮาสิรู้วิธีการดึงลงมาเองดอกใช้ความรู้สึกดึงแบบใดใช้อาการจิตแบบใดนิ่มๆนวลๆอ่อนๆแบบใดเฮาสิเฮาสิรู้ของเฮาเอง จังว่าตอบคำถามคนผู้นี้ไป ถือว่าดีมากถือว่าใส่ใจ ใส่ใจก็ใส่ใจในตัวเองนั่นแหละบ่ได้ไปใส่ใจในไผละ ตั้งใจตั้งใจดีใส่ใจดี เพราะว่าเฮ็ดได้เร็วเพิ่นนี่ เฮ็ดได้เร็ว บ่พออาทิตย์ บ่พออาทิตย์แล้ว <coughs> อาการต่างๆเกิดขึ้นได้เป็นไปดังที่เฮาแสดงไป เมื่อเฮาแสดงไปแล้วเพิ่นก็เป็นจังซั่นมาปึ๊บแล้วก็เริ่มไปสงสัยอาการว่าโตแข็งตัวทื่อตัวอิหยังก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็หายเองนั่นแหละบ่บ่ต้องไปกังวลล่วงหน้า เวลาสิมาทำอีกเวลากูออกจังซี่จังซี่เนี่ยออกสมาธิอันนี้ล่ะกูสิบ่แข็งคือเก่าบ่นี่บ่ต้องไปกำหนดอิหยังมันใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้มันเป็นไปเอง นี่แหละจังว่าการฝึกสมาธิขอให้จิตนั้นเป็นไปเองเฮามีหน้าที่แค่ว่ารักษาหรือเป็นผู้มีสติ ตามธรรมดากับบังคับแน่เออบังคับหยังบังคับให้อยู่ในคำบริกรรมกับลมหายใจ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้รู้ว่าลมเข้าสั้นยาวบ่ต้องไปตามนั้นมันดอกมันสิเหลือมันสิหลายเกินไปแค่ว่าหายใจเข้าพุทโธนี่พอละเดี๋ยวมันสิเป็นเอาเอง อันนั้นมันสิเป็นหลักสูตรแล้ว หายใจออกยาวก็รู้ออกสั้นก็รู้นั่นน่ะมันสิเป็นหลักสูตรมันสิจำแค่หลักสูตรเอาแบบนี้โลดเอาประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติของตนโลดแค่รู้ลมอยู่ในปลายหูดังนี่หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพอเดี๋ยวมันสิเป็นเองหมด กำหนดให้เป็นมันบ่เป็นดอก มันจะเป็นเอง จังว่าจะ ให้คลายความสงสัยไปซะถ้าว่าเข้าใจฟังอีกฟังอีกรอบ สำหรับคนอันผู้เพิ่นสงสัยตัวนี้ให้จางคลายออกไปเสียหายซะ <coughs> ทั้งเบิดเพิ่นก็ลงอยู่ที่เป็นอนิจจังอนัตตาทั้งเบิดเพิ่นก็ลงตรงที่ว่า ควรละนันทิคือความเพลินความเพลินในหยังความบางบางคนความเพลินในคำยกย่องคิดปรุงแต่งไปนั่นเพลินบางคนก็เพลินในอีหยังเพลินในคำนินทากล่าวตูใส่ร้ายอย่างต่างๆบ่เข้าใจว่าเจ้าของเพลินนะ คือคิดคิดหาเหตุผล เพื่อจะไปอธิบายให้บุคคลคนนั้นเข้าใจตัวเองในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นมันเป็นศีลพจตุปรามาสไปละเห็นบ่นะ แล้วก็ อยากอธิบายให้เขาเข้าใจความคิดเห็นของตนยกตนขึ้นมาต่อกันปุ๊บทันทีเลยนะ เออเป็นอัตตะล่ะเป็นอัตตะวาทุปาทาน ต่อมาก็ เป็นกามุปาทานนั่น มันบ่ทันตัวนี้เพิ่นเอิ้นว่าเพลินกามุปาทานเอาเฉพาะสิ่งที่เองพอใจเป็นใหญ่ ผู้ใดสิพอใจพอใจก็สร้างแต่ว่ากูพยายามที่บอกให้ผู้อื่นนั่น พอใจกูอย่างเดียวนี่แหละ ฉะนั้นตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดให้ให้มันรู้ดับดับดับความคิดตัวนี้ให้ท่านเออ ดับความคิดตัวนี้ความคิดบ่ดีถ้ามันเป็นความคิดดีปล่อยมันไปเออ เหตุส่งอารมณ์มันเป็นกุศลไปสัจจิตตปริโยทัปปนั่งไปทำจิตให้ขาวรอบปลอดแล้วจากอกุศลทั้งปวง นะเหตุไปสะกอนคำว่าปล่อยวางบ่แม่นของง่าย เออฉะนั้นพยายามรู้ท่านเข้าเรื่อยเรื่อยเรื่อยมันสิจางคลายไปเอง คำว่าปล่อยวาง นี่ก็เว้าถึงว่าระดับ ระดับผู้สังเกตจิตแล้ว สังเกตจิตสตินั่นแหละกำกับจิตกำกับจิตจิตคือความนึกคิดกำกับความนึกคิดอย่ามันคิดไปทางต่ำ เออแล้วก็ อย่าเอาเรื่องเล่าต่างๆที่ คำเว้าคำว่าของบุคคลผู้อื่นนำเข้ามาคิด เออ อย่าเอาความ รู้สึกนึกคิดทั้งหลายไปฝากไว้กับผู้อื่นสุขและทุกข์บ่ได้อยู่นำผู้อื่นอยู่ที่เจ้าของ เขาเว้าความนั้นความนี้มาแนวใดก็สร้างให้รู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 ้นี่คือละไปแล้วรู้นี่คือละ ถ้าบ่รู้นี่คือนำเขามาคิดนี่แหละเร็วขนาดนี้ถ้าบ่รู้คือนำเขามาคิดเด้โอ้มันยากหยังนำกูจังซั่นจังซี่ไปเนี่ยเอิ้นว่าเพลินไม่รู้ตัวเพลินล่ะ เพลินในอกุศลจิตที่มันเข้ามาแล้วฉะนั้นเป็นผู้มีสติให้รู้อยู่รู้หยังเขาเว้ามากก็ให้มันรู้ว่าเขาด่า นะว่าเขาด่าเอากับเขาด่าก็เท่านั้นแหละ อย่าอย่านำเขามาคิดจนเกิดอารมณ์ความรู้สึกถ้าเกิดอารมณ์ความรู้สึกภพได้เกิดขึ้นแล้วถ้าว่าภพเกิดขึ้นแล้วก็ชาติชรามรณะจนเวียนเข้าไปหาอวิชชาตัวเก่า เพราะว่าทุกอันนี้มันเป็นก้อนถ้ำเดียวกันก้อนทุกข์เดียวกัน ละก็เป็นละเดียวกัน สิว่าจังไดมันเป็นก้อนกลมอันเดียวกันสมมุติว่าถ้าเป็นหัวใจนี่มันรวมอยู่ในหันเบิดแล้วในอวิชชาปัจจยาสังขารา สายเกิด แต่สายดับมันก็รวมอยู่ในก้อนเดียวกันดับก็ดับพร้อมกันเบิดเกิดเกิดพร้อมกันเบิดทั้งสั้น เพราะว่าสิเป็นปฏิจจสมุปบาทสายดับ อวิชชาตเววะอเสสาวิราคานิโรธา ถ้าเฮาดับอวิชชาเฮารู้เท่าทันตัวนี้แล้วในความสิคิดปรุงแต่งไปเบิดก็ดับเบิด อ่านั่นแหละแต่ว่าฝึกทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณแล้วเฮาสิเข้าใจในตัวเฮาเอง เฮาสิเข้าใจในในความรู้สึกนึกคิดเฮาเอง แต่ว่าให้อาให้อาศัยการได้ยินได้ฟังบ่อยๆมั่งเพื่อเป็นเครื่องประกอบสติปัญญาแต่ว่าอย่าไปตัดสินในสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมันสิเป็นทิฏฐุปาทาน อย่าไปตัดสินต้องเอาประสบการณ์ที่ตัวเองมีที่ตัวเองเป็นเด้ แต่ไปตัดสินแค่เหตุผลและตรรกะการดนเดาคาดคะเนบ่มีผลอิหยังมีแต่สร้างมานะมีแต่สร้างทิฏฐิขึ้นมา สร้างความคิดเห็นเจ้าของเป็นใหญ่ขึ้นมานั่นเองก็เลยกลายเป็นจุดเพลินบ่รู้ตัวคือเก่านั่นแหละคำว่าดับดับแบบใดเนี่ยรู้ให้มันทันสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่และกำลังจะพยายามที่จะไปตัดสินและยืนยันให้ผู้อื่นผิดหรือถูก และเป็นทิฏฐุปาทาน ที่เมื่อทิฏฐุปาทานมีแล้วอัตตวาทุปาทานย่อมย่อมยกตนขึ้นมาแล้วกล่าวอ้างคำนั้นคำนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้เขาเห็น เห็นคล้อยตามที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นนั่น ศีลพตุปาทานก็ตามมา กามุปาทานก็ตามมานี่ตัณหาคือความอยากอุปทานคือความยึดรู้ให้มันทันในขณะ ที่เจ้าของกำลังคิดสิอยากให้มันเป็นไปดังที่ตัวเองคิดนั่นเอง ฉะนั้นการปฏิบัติทั้งเบิดมันต้องถิ่มทั้งเบิดเนี่ยก็ความคิดเห็นเจ้าของก็ต้องถิ่มถิ่มเบิด แล้วเว้ามาซ้ำนี่ก็อาจจะเข้าใจมั่งบ่เข้าใจมั่งเป็นธรรมดาตามความสั่งสมของไผของมัน สั่งสมในการที่ยิ่งสุตตมยปัญญาอย่างหนึ่งก็เป็นธรรมดาปัญญาก็แบ่งออกไปสามระดับ มีกับปัญญาหยาบอย่างกลางและก็อย่างละเอียด แล้วแต่นะขึ้นอยู่กับการฝึกฝนและฝึกหัดปฏิบัติตนในการปฏิบัติจริงจังสิเห็นของจริง การได้ยินได้ฟังแค่จดจำมาบ่อาจสามารถละได้มีแต่สิเพิ่มตัณหา แล้วก็ดีบ่ดีเอาสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาทำลายตัวเองด้วยการไปยืนยันตัดสินบุคคลผู้อื่นคนนั้นผิดคนนั้นถูกมีการแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเกิดความบ่พอใจนี่ เห็นบ่กามุปาทานด่ากันเลยก็มีบัดนี้ แต่ว่าบ่บ่เข้าใจสังเกตความรู้สึกเจ้าของคนบ่เคยภาวนาคนบ่เคยเดินจงกรมสิบ่สิบ่เข้าใจไม่เข้าถึงความรู้สึกของตัวเองในขณะที่สูนโมโหขึ้นมาหัวใจก็เต้นแห้ง เนื้อในกระดูกก็สั่นตึกๆมันธรรมดาเนี่ยมันสิเข้าใจบ่ล่ะตัวนี้แต่การปฏิบัติธรรมนะเพิ่นจึงน้อมเข้ามาที่กายตนเองและน้อมเข้ามาที่ใจมันก็มีกับใจกับใจรูปกับนามเท่านั้นเองสิมีอีหยังอีกนั่นแหละเอาพอ
สาธุ
เอาดังๆเด้อล่ะ โอ้ยน่ารักเว้ย <laughs>
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง ทักขินาทินา สังฆเมสุปฏิทิตา ทีหารตังหิตายสะทานะโสปะกปติ โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เตตานะปุจจาจักตาอุลาลาอารัญจะภิกขุนามังอุปทินา ตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
วะตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตหิจะโยนิจังสิทธิราโภนิรันตานัง สัพพะลาภังภวันตุเต
สาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา นะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสัง มังคลังโลเก เมตตัญจะ สัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อัปปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตตัสสะนะสกกาเกนะจิอันตรายโย กาตุงตถาเม โหตุสาธุ
ชอบเองเหรอ